คนลูกทุ่งชวนคุย
เปิดเวทีคอนเสิร์ตครั้งแรกกับการเปิดตัวคลื่นคนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์เลยด้วยครับ นี่ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งครับ กับคนลูกทุ่งไลฟ์ของเราที่ จะไปเปิดกันนะครับ ที่ห้างฟินิกซ์ประตูน้ำครับ นี่คือแม่ค้าออนไลน์ครับ น้องนันอนันต์ครับ วันนี้แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนทักทายกันเลยด้วย สวัสดีน้องนันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่
อันนี้ก็จะตรุษจีนครับ
สวัสดีตรุษจีนเลยด้วย ปีใหม่จีน
อันนี้มาจีนครับเนาะ
ตรุษจีนก็ถือเป็นปีใหม่จีน
รวด รวดเดียวสอง
สองงานเลยรวดเดียวใช่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
งานเลยครับ ใช่ครับ
นะครับ วันนี้น้องนัน <coughs> นี่คุณมาจากไหนเลยเนี่ยมาจากแม่สอดเลยป่ะ
เพิ่งมาจากแม่สอดครับ
วันนี้เลยเหรอ
มันถึงเมื่อวานแล้วครับ
มาถึงเมื่อวานก็คือเดินทางจากแม่สอดมากรุงเทพแล้วก็เข้าที่พักแล้วก็จากที่พักแล้วก็มาที่นี่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะนี่เลยครับนะแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนมาสวัสดีปีใหม่ด้วยมาซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วย มาจากแม่สอดนู่นเลยด้วย อากาศแม่สอดเป็นไงขอถามก่อน
อ๋อดีดีกว่านี้นิดนึงครับ <laughs> ผมมาทางนี้รู้แบบหายใจเนี่ยเกือบเป็นวันอ่ะผม
ฝุ่นมีไหมเนี่ยก็เลยจะถามผมเป็นเหมือนกันภูมิแพ้ขึ้นเลยช่วงนี้ฝุ่นเยอะอยู่กรุงเทพมหานครเราร้อยกว่าแม่สอดมีไหม
ใช่ครับ มีก็มีนะพี่แต่ว่ามันน่า
มีแต่ไม่เท่าใช่ไหม
ไม่เท่าครับไม่เท่า
ไม่โหดขนาดที่กรุงเทพอากาศเย็นไหม
ใช่ครับ เย็นครับ
เย็นเลยใช่ไหม
เย็นครับ
ผมอยากรู้ว่าคือไม่ได้ไปต่างจังหวัดนะ
ช่วง
<laughs> เลยถาม
ถ้าช่วงกลางกรอบตอนเย็นก็เย็นครับแต่กลางวันก็ร้อนเหมือนกัน
กลางวันร้อนเพราะมีแดดอะเนอะแต่ว่าพอเย็นค่ำก็จะเย็นๆหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
กลางวันก็อะไรจะสู้แดดไทย
ใช่
<laughs> แดดเรานี่ร้อนสุดในโลกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> นะสำหรับทางแม่สอดเลยด้วยนะของคุณอยู่ตรงไหนนะที่คุณเคยบอกผมอะ
อยู่แม่ป่าครับพี่
แม่ป่านะฮะขึ้นไปทางแม่ป่านู่นเลยอุ้ยแม่ป่าจริงๆนะกลางวันก็จะร้อนอยู่แล้วเพราะว่าแดดแรง
ใช่ แต่ก็พี่ก็เคยอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ผมแม่สอดข้างล่างเลยไม่ถึงกับแม่ป่าแหม
<laughs> เอ้ยติดกันพี่
ของผมเกือบแถวท่าสายลวด
เอ้ยติดกัน
นะก็ผมอยู่แถวตรงนั้นเลยด้วยซึ่งอากาศเมื่อก่อนก็กลางวันก็จะร้อนผมก็เลยอยากรู้เพราะช่วงนี้กรุงเทพมหานครมันก็เริ่มเย็นเหมือนกัน
อืมใช่ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแถวๆนั้นนี่ก็เย็นเลยด้วยไหมถ้าเกิดว่าแบบไม่มีแดด
ถ้ากลางคืนเย็นไม่เย็นมากครับแต่ว่ากลางคืนนี่เย็นเลยนะครับ
ถ้ากลางคืนนี่เย็นเลยใช่ไหม
เย็นเย็นเลย
ต้องแบบผ้าห่มหนาๆหน่อย
ใช่ ถ้าผมอยู่กรุงเทพรู้สึกว่ากลางคืนก็ไม่ค่อยหนาวนะไม่หนาวนะ
สำหรับผมผมถือว่าหนาวแล้ว
หนาวแล้วนะครับน่าจะ
นะฮะแต่เพราะว่ากรุงเทพปกติมันร้อนมากไงแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
แต่ ถ้า คือใจผมอยู่กรุงเทพรู้สึกว่าเอ๊ะฤดูหนาวมันทำไมไม่หนาวนะ
ไม่เห็นจะมีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
มันร้อนอย่างเดียวเลยร้อนมากกับร้อนน้อย
ฤดูฝนก็ไม่ค่อยจะตกเหมือนกันนะบางที่บางปีอะ
ใช่ใช่เป็นเหมือนกัน
รู้สึกว่าตกน้อยกว่าที่อื่นนะไม่รู้ถ้าผมไปอยู่ภาคเหนือทางบ้านเนี่ยโอ้โหตกทั้งวันทั้งคืนอ่ะ จริง
<laughs> แถวภาคเหนือนะ
ใช่ครับแต่บ้านนะตกเยอะ
ดีแล้วเขาเรียกว่าฝนตกต้องตามฤดูกาล หนาวก็ควรหนาวฝนก็ควรฝนร้อนก็ควรร้อนกรุงเทพมีอย่างเดียวเลยร้อน
ใช่ร้อน
ร้อนมากกับร้อนน้อย
ใช่
นะฮะ น้องนันก็มานะครับทักทายสวัสดีปีใหม่พวกเราเลยด้วยนะครับนะฮะให้นิดนึงก่อนนี่ให้น้องนันได้ทักทายนะสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังชาวคนลูกทุ่ง
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
FM 103เลยจ้ะ
สวัสดี ปีใหม่ครับ ปีนี้มาช้าหน่อยครับ <laughs> พอดีเป็นตรุษจีนนี่แหละครับรวบเดียวครับครับ2
อ่ะตรุษจีนด้วยเลยอ่ะ
ปีเฮ้ย
สองเขาเรียกสองเทศกาล
สองเทศกาลครับสวัสดีแฟนๆของ
นะฮะ
เอาเลยท้ายด้วยโอเคอาจจะไม่ถึงครับ
วาเลนไทน์ไปอีกนะฮะ
<laughs> ครับผม นะครับของคลื่นคุณลูกทุ่งด้วยครับแล้วก็แฟนๆทุกๆคนครับที่เข้ามาชมครับผม
ครับ แล้วก็เข้ามาติดตามอยู่ตอนนี้เลยด้วยนะครับรวมทั้งพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าหลานพ่อพ่อแม่แม่นะครับแฟนๆเพลงของน้องนันด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ได้ข่าวมา ช่วงนี้น้องนัน พี่ๆแม่แม่นะฮะ หลายๆคนบ่นคิดถึง
ครับ
คุณไม่ค่อยจะช่วงนี้คุณอยู่ที่บ้านคุณไม่ค่อยจะไลฟ์สดไม่ค่อยจะเจอใครไม่ค่อยจะทำอะไรติดอยู่แต่ตากิ่นสนามหญ้า
ใช่ ผมเป็นคนที่
<laughs> จริงไหม
<coughs> จริงครับถ้าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดจริงครับช่วงนี้ไม่ค่อยแบบ จริงผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบโพสต์เกี่ยวกับเรื่องในโซเชียลนะ
อะไรมากเท่าไหร่อยู่แล้ว
ถ้า ใช่ถ้าสังเกตดีผมจะไม่ค่อยแบบในเฟซผมจะไม่ค่อยแบบอัปเดตโพสต์รูปแบบ
แล้วต้องทางไหนหรือก็ไม่ทางไหนเลยในโซเชียลไม่ค่อยเท่าไหร่
ในโซเชียลเท่าไหร่ ไม่ คือบางทีมันเป็นคนที่จะพูดยังไงดีผมแบบบางทีก็แบบอยู่คนที่ชอบอยู่กับตัวเองชอบเก็บตัวอยู่นะครับ
สันโดษ สันโดษเป็นคนเก็บตัวเอง
ชอบ ชอบเก็บตัวอยู่ในระดับหนึ่งเลย
อ๋อเป็นคน
บางทีก็ไม่ค่อยชอบโพสต์เท่าไหร่บางทีก็โพสต์แบบถ้าโพสต์ก็โพสต์เลย
โพสจังเลยใช่ไหมโพสที
โพสต์ทีทีเลยอะแต่ถ้าหายก็หายไปเลยครับ
หายเลย
ใช่
ซึ่งช่วงนี้ที่ผ่านมาเห็นว่าหาย เพราะว่ามัวแต่ไปอยู่กับสนามฟุตบอลคุณนี่แหละนะฮะเป็นไงบ้างอะ
หาย <coughs> ก็หมายถึงว่าสนามบอลใช่ไหมครับ ก็โอเคนะครับพี่ดีครับดี
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยดียังไงคุณเธอทำถึงทำคุณหายไปเจอจากโลกโซเชียล
ก็
ตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาดีกว่าผมถามมาคนมาเล่นกันอะไรอย่างงี้เยอะเลยด้วยมาแถวๆนั้นไม่น่าจะค่อยมีมาสนามบอลแถวนั้นอะ
มีแต่ไม่สอนมีเยอะมากครับ
จริงเหรอ
ใช่ไม่สอนนี่เป็น10 กว่าที่นะพี่
เฮ้ย
ในบริเวณนั้นน่ะจริง
เวิร์กเดียวนั่นนะ
ใช่ครับ
โอ้โหมีกัน 10 กว่าที่ไม่น้อยเลยนะ
มี 10 กว่าที่ ไม่น้อยครับเยอะมากเยอะมากถ้าถามถึงนี่เยอะ
คือพอบอกเราก็จะคิดว่าพอต่างจังหวัดแล้วเดินแม่สอดก็จะคิดว่ามันน่าจะไกลแล้วก็น่าจะไม่ค่อยมีแต่จริงๆแม่สอดมีอยู่10 กว่าที่
มี เยอะมากเพราะว่าคือเขาจริงๆเขาทำมานานแต่ว่าผมด้วยความที่ผมชอบแต่ผมเมื่อมาทำทีหลัง
คุณทำเพราะความชอบของคุณคุณชอบเตะฟุตบอลอยู่แล้วผมเคยเห็น
ใช่ครับ แต่หลังๆมันไม่ค่อยชอบเตะแล้วพี่
ด้วย ทำไมอ่ะเพราะไปแล้วโดนเขาเตะแทน
อืม
ไม่ใช่ดิ
ยังไม่ไหว
ทำไม
<laughs> อ้วน
วิ่งไม่ไหว <laughs> รถ ดิไม่เคยแต่ก็อยู่ที่สนามตลอด
ก็อยู่ครับมันก็
ตอนนี้สนามคุณอันดับหนึ่งของแม่สอดเลยยัง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
ครับผมใช่ใช่ครับก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
นะฮะ นะฮะ คือได้รับความนิยมนะฮะสนามเราแจ๋วว่ายังไงผมถามหน่อย
ก็มันมากกว่าอยู่ครับของใหม่มันดีกว่าอยู่แล้วครับ
จริง ใบสิคือถ้าของใหม่เนี่ยบางทีมันก็ต้องใหม่แต่มันต้องแจ๋วด้วยถ้าใหม่แต่ไม่ดีคนมันก็ไม่ไปกันป่ะ
คือใช่ใช่ผมอยากให้แบบมันผมเห็น
คุณทำอะไรมันพิเศษกับมันแจ๋วยังไงในความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณสร้างอ่ะ
คือ ผมอยากให้คือ ผมรู้สึกว่าคือตอนนี้ถ้าสมมติว่าสนามมันเรียบร้อยปุ๊บแบบถามว่าตอนนี้มันเรียบร้อย100%เนี่ยผมรู้สึกว่ายัง
ขาดอะไรอีกผมก็ดูมันก็เรียบร้อยนะผมมองอยู่เคยเห็นไปที่เพจคุณเหมือนกัน
มันผมอยาก ผมอยากเห็น ผมอยากได้สนามบอลแต่ว่ารอบๆสนามมันเต็มไปด้วยแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติแล้วก็มันดูสะอาดอย่างเงี้ยครับมันดูแบบที่นั่งอะไรครับ
ผมเห็นคุณถมดงถมดินต้นไม้ใหญ่ลงมันยังไม่ธรรมชาติอีกเหรอ
อันนี้ก็
หรือยังไม่พออยากทำอีก
ทำ ยาก น่าจะเหลือแบบเก็บรายละเอียดครับยังไม่เสร็จดี
จิ๊บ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 อะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับ
คุณจะยกน้ำตกทีลอซูเอาไว้ที่สนามอะไรอย่างงี้ได้ไหม
<coughs> อยากได้ผมอยากได้บรรยากาศที่มันดูแบบดูสวยด้วยมันไม่ใช่แค่มาเตะบอลนะครับมันมาแล้วมาได้ชม
อ่าเออไอเดียดีไอเดียดี
มาได้มานั่งมาได้นั่งบรรยากาศคือผม
คือเหมือนกับว่า
มองไปถึงอนาคตอะ
เออคือนอกจากเป็นแค่ไม่ใช่แค่สนามฟุตบอลบางทีพอบอกว่าสนามฟุตบอลปุ๊บมันดูแค่เป็นผู้ชายที่มาเตะได้
อ่าใช่ครับ
แต่พอมันมีธรรมชาติมีวิวสวยๆ
ครับ
มีน้ำตกมีสระมันดูเป็นครอบครัว family
ใช่มัน
แล้วสาวมานั่งรอก็ได้หรือเหมือนอารมณ์คล้ายๆคาเฟ่อย่างนั้นเลยได้ไหม
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่คือก็จริงๆแล้วผมตอนแรกผมตั้งใจว่าจะทำเป็นในคาเฟ่เหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่ว่าผมยัง คือทำไปทำมานั้นรู้สึกว่ายังไม่ทำดีกว่า
อืม
มันละอยากไปหน่อยมันเยอะไปหน่อย
<laughs> มันเยอะคือเดี๋ยวเราจะดูแลไม่ถึง
มันใช่ครับมันและอย่างคือมันลงทุนค่อนข้างสูงอยู่ครับแล้วทีนี้มันต้อง
สูงใช้ค่าใช้จ่ายสูง
มันเราต้องมีเวลาให้กับมันอ่ะ
สนามฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวก็หลายตังค์นะ
ก็เยอะอันนั้นใช่ใช่ครับ
เพราะว่าไหนคือมันดูมันไม่ใช่แค่เอาหญ้าเทียมหรืออะไรมาปูแล้วจบนะมันต้องปรับดินทำดินแน่นด้านชั้นใต้ดินต้องมีอะไรด้วยอีกอันนี้แบบคนแบบว่าเออไม่รู้บางทีนะโอ๊ยใครก็ได้ไม่ใช่นะ
ใช่ <coughs> ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก่อนจะนั่นได้สนามมาพอสนามมาเสร็จปุ๊บตอนนี้สนามเสร็จแล้วคุณกำลังแบบว่าอยากทำรอบๆค่อยๆทำเลย
ใช่จะทำรอบๆตอนนี้ก็เทพื้นอะไรก็จะทำรอบๆมันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำนะคือตอนนี้ผม
เออ ให้มันเป็นคาเฟ่ได้ทั้งครอบครัวมาเที่ยวได้
ใช่คือตอนนี้ผม ถูกต้องครับ
สระว่ายน้ำด้วยเลยอ่ะ
<coughs> โอ้ม
<laughs> เอาให้สิ้นเรื่องสิ้นราวเลย
ใช่ใช่ตอนนี้ผมรอแค่รู้สึกว่ารอให้มันผ่านฤดูฝนไปสักช่วงหนึ่ง
อ๋อ
ต้นไม้จะได้แบบ
ชุ่มฉ่ำหน่อย
แตกอ่าใช่ตอนนี้มันแห้งไปหน่อยครับเพราะว่ามันร้อน
เพราะว่าลงตอนนี้เดี๋ยวต้นไม้ตายเนอะ
ใช่ครับมันร้อนแล้วทีนี้ก็
เออจริง เพราะว่ามันจะต้องไปคอยฉีดน้ำกันตลอดทั้งวัน
ใช่ครับ
คุณไปฉีดเองไหม
ให้หลานใช่
<laughs>
<coughs> ปกติเขานอนที่นู่นครับเขานอนที่ในสนามว่าตื่นมาค่อยเขาฉีดน้ำไปด้วย
บ้านคุณไกลจากสนามเยอะไหม
ประมาณโลนึงได้ครับ
กิโลก็ไม่ไกลนะแป๊บเดียวป่ะ
ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
เออแต่ก็เดินก็เหนื่อย
ผมเลยครับ
วิ่งไหมวิ่งไหม
<coughs> ไม่ครับ
ขับรถไป <laughs> ตื่นเช้ามาคุณทำอะไรอยู่ที่สนามตื่นมาปุ๊บคุณไปสนามก่อนเลยไหม
ขับรถไป ไม่เหนื่อย ไอ้บางทีเขารู้สึกแบบไปทุกวันมันไม่เบื่อนะครับบางทีเราไป
ช่วงที่ผ่านมา เนี่ยเออ
บางทีเราตื่นเช้ามาแล้วก็ไปดูแกมันก็เห็นภาพเดิมๆแต่มันรู้สึกว่ามันเออมันก็มันรู้สึกภูมิใจ
มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำเป็นสิ่งที่เรารักที่เราชอบ
อืม มันมาทำแล้วมัน ยิ่งยิ่งยิ่งสิ่งที่เราไปเข้าไปปุ๊บแบบคือทุกตำแหน่งที่เราเห็นนู่นนะคือมันเป็นสิ่งที่เรา วางจัดวางให้มันเองเออรู้สึกว่าเออเราก็ชอบอ่ะ
แล้วพอมันออกมาสวยอะนะ
มันก็สวยในแบบพอเราแต่ไม่รู้คนอื่นก็ชอบหรือเปล่าไม่รู้
แล้ว เฮ้ย
เราชอบไปก่อนเลยเพราะเราทำเองครับ
เออทำเองนี่ทำเองขนาดไหน
ใช่ เออ
ถ้าคุณใช้คำว่าทำเอง
ผมแค่วางคือแบบแค่ดิแบบแปลงอะไรวางอะไรผมวางเอง
ดีไซน์ ดีไซน์เอง
ใช่แต่ว่ายกไว้เอา
อะไรเอง เหลือแค่ยังไม่ได้แบกต้นไม้มาลงเอง
เออใช่ครับอันนั้นจะแบบ
อันนั้นก็ด่าไป
เอารถมาแบกครับใช่ได้ครับ
เออเอารถมาแบกไปแต่เราดีไซน์เองแล้วพอมันออกมาเป็นในแบบที่เราอยากให้มันดีไซน์ปุ๊บในความรู้สึกของเราเราก็รู้สึกมันก็สวยในแบบของเราที่บอก
ครับ ใช่มันก็ส่วนหนึ่งแบบของเราครับ
แล้วเราชื่นใจ
ชื่นใจใช่ครับ
ไปทุกวัน
ไปทุกวันครับไป
ว่างๆก็ไลฟ์สดที่สนามแล้วก็ที่สนามตอนนี้เป็นอย่างนี้ถึงนี่แล้วครับ
คือ บางทีผมก็รู้สึกว่าเออแบบบางทีมันไลฟ์สดมันก็มุมเดิมๆอะเนาะผมกลัวบางทีเขาอาจจะ
เบื่อเงี้ยเหรอ
เบื่อแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเราแต่ว่าด้วยความที่เป็นผมอะเราทำเองเรารู้สึกว่ามันไม่เบื่อแล้วแบบ
ครับ
อย่างน้อยแบบคือมันไปแล้วมันก็มีไอเดียมาเรื่อยๆเอ๊ะจะทำโน่นทำนี่มันต้องลองแต่ว่าเราต้องให้เวลากับมันเนี่ยครับ
ก็จริง
ค่อยเติมทีละนิดทีละนิดไปถามว่าเต็มร้อยไหมตอนนี้ผมยังไม่เต็มร้อยถ้าเต็มแล้วน่าจะโอเคกว่านี้
เออ กี่เปอร์เซ็นต์ ในความรู้สึกเรา
ตอนนี้เราน่าจะ80อะครับ
80%
ใช่ครับ
เอ้าก็ยังดีนึกว่าประมาณเพิ่ง60โอ้โหเห็นทำไปเยอะนี่ประมาณ 80% ละ
ใช่ครับ
อีกหน่อยสนามเสร็จแล้วนะครับ เราก็อยากจะให้นะครับนะฮะมี <laughs> นะอยากจะให้มีแบบเอาหน่อยครับพวกคาเฟ่ทำให้เรียบร้อยเดี๋ยวไม่แน่ผมมีโอกาสไปเดี๋ยวแวะไปหามั่ง
ได้ครับได้ครับ
นะฮะไม่ใช่พอไปปุ๊บอ๋อนั่งนานอยู่กรุงเทพค่ะแฮ่ไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ใช่ครับคือมันต้องมีเวลาพวกนี้มันต้องมีอะไรกับมัน
<laughs> ส่วนใหญ่คุณจะอยู่ทางนั้นแหละ
ใช่ครับส่วนใหญ่อยู่ถ้าผมไม่มีงานนะครับถ้ามีงานก็อยู่บริเวณนั้นเนี่ย
แถวๆนี้แต่ว่าส่วนใหญ่เลยช่วงที่ผ่านมาที่คนบอกคิดถึงกันก็อยู่ที่สนามนี่แหละ
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็
ไม่เพียงแต่ไม่ได้โพสต์บางทีก็ไม่ได้โพสต์เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ไม่รู้เป็น
กลัวบางคนเบื่อบ้างเอ่ยกลัวอะไรเอ่ยบางทีเราก็
อืม บางทีผมก็อยู่กับตัวเอง
อยู่กับตัวเองเลยแบบว่าไม่ได้แบบเลยไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟัง
อยู่ตัวเอง ใช่ครับ
เอ้าไม่เป็นไรครับนะฮะหลังจากนี้นะฮะหรือว่าไงก็แล้วแต่วันนี้หลายๆคนก็ได้เจอน้องนันแล้วที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนที่วันนี้น้องนันนะครับนะมาสวัสดีปีใหม่ด้วยแล้วก็มาสวัสดีปีใหม่จีนนะฮะตรุษจีนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กับเราด้วยอีกเช่นกันและเร็วๆนี้ก็จะได้เจอน้องนันที่กรุงเทพมหานครนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
22 นี้ นะที่จะไปงานเปิดคอนต้องบอกว่าเป็นงานเปิดเวทีเป็นเวทีแรกครั้งที่1เลย กับคอนเสิร์ตคนลูกทุ่ง
ของ
FM 103 ใช่ครับนะคอนเสิร์ตเลยด้วยเหมือนกันคุณรอบนี้มาเพลงเร็วเพลงช้า
อ๋อเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมครับโอ้ครับ เพลงเร็วครับ
นะรอบนี้มาเพลงเร็วนะ
ขอให้เราไปกี่เพลงครับพี่ <laughs> ไม่รู้
อะไรนะอยากร้องกี่เพลง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันที่ร้องกี่เพลงนะถึงถามว่าเพราะช่วงนี้คุณเริ่มมาเพลงเร็วแล้วตั้งแต่แม่ค้าออนไลน์มาแล้วคุณเองที่เราสัมภาษณ์กันคุณก็ชอบเป็นคนชอบเมื่อก่อนร้องเพลงช้าเดี๋ยวนี้ชอบร้องเพลงเร็วละ
ใช่ใช่ เออเราไปเรียนสนุกกว่า
สนุกไหม entertain บนเวทีนี่นะ
ครับใช่ครับ มันสนุกกว่าครับมันร้องไปช้าแล้วแบบบางทีผมร้องเพลงแล้วอารมณ์ไม่ไปกับเพลงอะพี่ผมรู้สึกแบบผมเบื่อ
ไม่อินนะเบื่ออะไรเงี้ย
อืมใช่ครับร้องเพลงช้าแล้วผมเบื่อรู้แบบ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะบางทีร้องเพลงอะยิ่งเพลงเร็วพอเพลงเร็วปุ๊บมันก็สนุกอะ
นะมันก็ว่าแล้วก็ได้เห็นคนที่มาแล้วมันยิ่งสนุกเราก็ยิ่งนะฮะมันไปใหญ่เลยด้วยนะครับนะก็นั่นแหละครับสำหรับวันที่22นี้เดี๋ยวรอเจอกับน้องนันที่ห้างนะครับฟินิกซ์นะครับที่ห้างฟินิกซ์ประตูน้ำอยู่ตรงติดกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแพลตินัม
มันขยับมันสนุก ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าบางคนรู้จักเขาเรียกว่าห้างพันทิพย์พลาซ่าเก่า นะฮะ
อ๋อ
นะห้างพันทิพย์พลาซ่าเก่าก็คือตรงประตูน้ำด้วยเนี่ยแหละเคยไปไหม
ครับ ไม่เคยครับพี่
นี่ก็ไม่เคย
ประตูน้ำ เคยได้ยินแต่ชื่อประตูน้ำแต่ผมไม่เคยไปเลย
เคยผ่าน แต่จริงๆย่านนั้นเป็นย่านที่มีชาวต่างชาติอยู่เยอะ
อ๋อครับ
นะครับย่านประตูน้ำเลยด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีคนไทยอยู่กันเยอะเลยด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับชวนหน่อยให้เราชวนพี่ๆน้องๆทุกๆคนหน่อย
ก็ วันที่ 22นี้ครับไปใครว่างก็ไปให้กำลังใจกันด้วยครับจริงงานนี้เข้าชมฟรีครับไม่ได้เสียตังค์เข้าไปในห้างแอร์เย็นสบายครับไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวแดดครับมีที่นั่งให้ด้วย
ชมฟรีไม่เสียตังค์ ใช่
ครับชมฟรีแล้วก็ ไปให้กำลังใจกันเยอะนะครับวันนี้ก็วันนั้นก็จะมีผมแล้วก็มีพี่ๆศิลปินโอ้โหเยอะมากครับทักค่ายใหญ่ๆอยู่ใหญ่อย่างนั้นเลยแกรมมี่ครับทั้งหมดเนาะครับเพราะว่าคนลูกทุ่งแบบจัดชุดใหญ่ไปเลยครับยังไงก็ฝากด้วยครับใครว่างก็
โอ้เยอะ วันนี้เยอะ แกมมงแกมมี่มาหมด ใครคิดถึงน้องนะ
ผมต้องไปแล้วแหละครับนะไม่รู้จะฝากยังไงครับ
กำลังจะบอกว่าใครว่างก็ไปใครไม่ว่างก็ไป
ครับ ก็ต้องไป <laughs> เขามีถ่ายทอดสดไหมพี่ไม่มี
ไม่มีด้วยให้ไปดูเท่านั้นเลย
ไม่มี ก็คือต้องหน้างานอย่างเดียวนะครับเนาะ
นะฮะอยากให้ไปดูให้ไปชมกันเยอะๆเลยด้วยเหมือนกันนะครับนะอาจจะมีภาพบรรยากาศมาลงทีหลัง
ใช่ครับ แต่ แต่มันบาง ทีเรามันมีโอกาสน้อยนะที่เราแบบ เราเป็นคนดูอย่างเงี้ยเราที่เราไปทีเดียวได้เจอศิลปินหลายๆคนอย่างเงี้ย่
ใช
บางทีเราไปงานหนึ่งบางทีก็ไปเจอแค่คนเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่านี่เราไปทีเดียวเราโอ้โหได้เจอโอ้โหใช่แล้วก็เบอร์แกรมมี่ระดับแกรมมี่โอ้โห
จริง เจอเป็น 10เลย ครับผมโหแล้วหลายๆที่เลยด้วย
แล้วก็มีแกรมมี่แล้วก็มีหลายๆค่ายนะครับเนาะ
มีหลายๆคนเลยนะฮะ
<coughs> มีหมอลำไหมครับ
หมอลำก็มีหมอลำไอดอลเลยตาโตชิสนุพงษ์เอยอะไรก็มาออฟสุรพลอะไรก็มาเลยด้วยเหมือนกัน
เออหมอลำก็มี โอ้โห มาเลยครับโอ้ ต้องไป
นะฮะต้องไปด้วย
ครับ
<coughs> นะครับสำหรับหลายๆคนเลยนะฮะอ่ะ นะให้น้องนันนี่แหละครับเจอกันวันที่22นี่ส่งมานะฮะคุณมนทิชานะครับก็ได้เป็นแม่ๆนะฮะของน้องนันด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับวันนี้น้องนันมาคุยกับเรานะฮะทั้งเรื่องของการอัปเดตสนามฟุตบอล นะครับแล้วซิงเกิลใหม่เตรียมยัง
ฮะ
เตรียมมั้งยังยังเนี่ยมองหน้ารู้เลย
<laughs> จริงๆผมค่อยผมรอ อาจารย์ตามนานแล้วเนี่ยครับ
เนี่ยเห็นไหม
เมื่อไหร่จะมาอ่านเมื่อไหร่จะมาอ่านเนี่ย
คุณอยู่แต่สนามบอลเนี่ย
เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอ่านนะครับ
คุณอยู่แต่สนามบอลเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย
เออ ว่าจะมาอ่านเดือนนี้น่าจะได้อ่านแล้วนะ
อ่ะ
ครับ
นะนี่ต้องเห็นไหมต้องคอยเตือน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวนะ <coughs> พอคุณกลับไปรอบนี้นะสนามบอลนะอยู่นะอยู่ได้ไม่เป็นไรอยู่ได้แต่อย่าลืมซิงเกิลใหม่ก็ต้องทำ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยว22นี้เราก็ต้องมานะครับ
ต้องมาครับมาครับ
มาเจอกัน
ใช่ครับ
นะครับเตรียมเพลงเร็วมานะครับแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนมาเจอกันได้
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องนันเลยด้วยนะฮะมานั่งคุยกันแบบว่าฉ่ำๆเลยให้แม่ๆได้เจอกันฉ่ำๆเลยด้วยหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะฮะเพราะว่ามัวแต่ไป
ขอบคุณครับ ใช่ใช่ ที่ไม่ได้เจอเพราะว่าอยากให้มาเจองานนี้ครับ
โอ้
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไม่ได้ เวลายาเวลาสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่มาเจอกันในคนลูกทุ่ง
ได้มาเจองานเนี่ยแหละเขาเรียกว่าชื่องานคนลูกทุ่งไลฟ์
คนลูกทุ่งไลฟ์ใช่ไหมครับ
ไลฟ์ที่แปลว่าสดนี่แหละครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวห้างที่ประตูน้ำด้วยกันเพราะว่านี้ก็ไม่เคยไปคุณก็ไม่เคยไป
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับไป
เดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวห้างเป็นห้างใหม่เลย
วันนี้ห้างใหม่ใช่ไหมครับอ๋อ
ห้างใหม่นะฮะอลังการเลยด้วยนะครับนะเขาบอกมีจอยักษ์เลยด้วยนะครับอยู่ในห้างด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ อือฮึ ได้ครับ
นะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอ้าวให้คุณได้ฝากทิ้งท้ายชวนอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็ล่ำลานะครับนะพี่ๆน้องๆที่ชมกันอยู่ตอนนี้เลยด้วยครับ
ครับ ครับ ครับผมก็ใครครับสำหรับแม่ๆท่านผู้ชมนะครับแล้วก็แฟนๆคุณลูกทุ่งทุกคนนะครับวันที่22เราอย่าลืมนะครับไป ให้กำลังใจผมแล้วก็พี่ๆศิลปินหลายท่านเลยนะครับ
ครับ
อยากให้ไปกันเยอะๆนะครับเนาะครับแล้วก็ไปร่วมสนุกกันเจอกันนะครับ 22ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณน้องนันครับผมนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณที่มาซินเจยุอีซินนี่หัวชัยด้วยเหมือนกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย